ประชาชนมีคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจมั่นคง ดำรงวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบางม่วง เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบเทศบาล ในเขตอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี และยังเป็นเทศบาลหนึ่งในห้าแห่งของอำเภอ ที่ยกฐานะมาจากสุขาภิบาลบางม่วง และเคยเป็นที่ว่าการอำเภอบางใหญ่เก่า ในอดีต ตำบลบางม่วง มีทำเลที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันคือคลองอ้อมและคลองบางกอกน้อย ในจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีการตั้งเป็นชุมชนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น ตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่ที่วัดปรางหลวง คือสถาปัตยกรรมองค์พระปราง ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง จุดเด่นที่ตั้งของเทศบาลตำบลบางม่วง คือการที่มีลำคลองสามสายมาบรรจบกัน จึงทำให้เกิดเป็นชุมชนหนาแน่นในบริเวณริมแม่น้ำวิสัยทัศน์การดำเนินงานของเทศบาลตำบลบางม่วง คือการพัฒนาเทศบาลและชุมชน ให้มีความน่าอยู่ ใส่ใจในคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชน ตลอดจนการปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยการจัดระบบโครงสร้างพื้นฐานในเขตเทศบาล ดูแลปรับปรุงสาธารณูปโภค ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน ด้วยบุคลากรที่มากด้วยศักยภาพ ประสบการณ์ และความชำนาญในหลายๆด้าน โดยยึดหลักคุณธรรม และความโปร่งใสเป็นที่ตั้ง
ก็เดี๋ยวเราจะส่งเจ้าหน้าที่เรารีบไปดำเนินการภายในวันนี้เลยนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
เทศบาลตำบลบางม่วง ได้ให้ความสำคัญในการดูแลด้านสาธารณสุข ซึ่งมีศูนย์บริการสาธารณสุข อยู่ภายในพื้นที่ของเทศบาล เพื่อให้การดูแลด้านสุขอนามัยของผู้คนในชุมชน ตลอดจนการจัดตั้งศูนย์ทันตกรรม ไว้คอยให้บริการกับประชาชนในชุมชน อีกทั้งการจัดให้มีรถพยาบาล ซึ่งขึ้นตรงกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน กระทรวงสาธารณสุขที่มีไว้คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน ระหว่างชาวบ้านในชุมชน สี่ หมู่บ้าน และทางเทศบาล ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อ และการมีจิตอาสาของผู้คนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งโครงการฟิตเนสเหรียญสลึง โดยการเก็บค่าบริการด้วยเงินบริจาคเหรียญสลึง และนำเหรียญสลึงที่ได้นี้ไปซื้อและจัดหานมกล่องที่มีคุณภาพดีให้กับเด็กๆในชุมชน ตลอดจนการจัดสร้างสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความสวยงามด้วยทัศนียภาพที่สะอาดตาเพื่อให้ประชาชนมีที่ออกกำลังกายและไว้พักผ่อนรวมถึงได้สร้างรูปปั้นแกะสลักพระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยหินทรายขาวที่มีความสูง เก้าจุดเก้าเก้า เมตรซึ่งนับว่าเป็นองค์สูงที่สุดในจังหวัดนนทบุรี เทศบาลตำบลบางม่วงได้เล็งเห็นว่าการพัฒนาด้านการศึกษาควรเริ่มต้นตั้งแต่เด็กจึงได้มีนโยบายในการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานมีอาคารเรียนที่ได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีทางด้านสิ่งแวดล้อมก็จัดให้เป็นสัดส่วนของเล่นสำหรับเด็กเล็กที่มีความปลอดภัยตลอดจนการจัดหาครูผู้สอนที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการดูแลเด็กเล็ก เพื่อให้เด็กเจริญเติบโตด้วยความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม ซึ่งที่นี่ได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่นระดับอำเภอจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีและได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่นด้านส่งเสริมสุขภาพช่องปากภายใต้โครงการส่งเสริมทันตสุขภาพแม่และเด็กปฐมวัยจังหวัดนนทบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสองจากการประกวดศูนย์เด็กเล็กสังกัดเทศบาลจังหวัดนนทบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มาจากความมุ่งมั่นในการพัฒนาอีกหนึ่งด้านของเทศบาลตำบลบางม่วง เทศบาลตำบลบางม่วงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการจัดการศึกษารวมถึงการบริหารสาธารณะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนทั่วไปและผู้ปกครองเด็กเล็กในเขตเทศบาลตำบลบางม่วงและความเจริญก้าวหน้าในท้องถิ่นจึงมีนโยบายที่จัดตั้งโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบางม่วงขึ้นณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเพื่อให้ผู้ปกครองเด็กเล็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ประสงค์จะส่งบุตรหลานเข้าเรียนต่อในระดับอนุบาลอายุ สี่ถึงห้า ปีซึ่งเป็นระดับต่อจากระดับประถมวัยอายุ สาม ปี การจัดตั้งสถานสถานุบาลในเขตเทศบาลตำบลบางม่วง คืออีกหนึ่งโครงการที่ทางเทศบาลจัดตั้งขึ้น เพื่อการช่วยเหลือประชาชนในหลายๆด้าน ด้วยการบริหารงานโดยบุคลากรของเทศบาลตำบลบางม่วง ที่นับได้ว่าเป็นโรงรับจำนำของเทศบาลแห่งเดียวในอำเภอบางใหญ่ นอกจากภาระหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติและพัฒนาเป็นประจำแล้ว เทศบาลตำบลบางม่วง จัดให้มีการคัดแยกขยะและนำมาขาย เพื่อหาทุนทรัพย์ไปใช้ในการสาธารณประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย อาจกล่าวได้ว่าเป็นแบบอย่างหน่วยงานเทศบาลที่มีแนวทางในการพัฒนาด้วยศักยภาพของทีมงาน และชุมชนหมู่บ้านที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี วิถีชีวิตชาวบางม่วงมีความเรียบง่าย ภายในถิ่นฐานที่มีความเป็นธรรมชาติ แม้ว่าบริบทรอบด้านทางสังคมและวัฒนธรรมจะแปลเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่ที่นี่ยังคงมีกลิ่นอายแห่งความเป็นชุมชนริมน้ำอันเก่าแก่ ที่ยังคงใช้ชีวิตผูกพันอยู่กับสายน้ำ วัฒนธรรมทางศาสนาก็ยังคงปฏิบัติดังเดิมเหมือนครั้งในอดีต ซึ่งเห็นได้จากแรงศรัทธาในการบูรณะวัดต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลบางม่วง ให้ดูงดงามสะอาดตา เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนได้เห็นศิลปะและสถาปัตยกรรมที่มากด้วยคุณค่าทางจิตใจ เทศบาลตำบลบางม่วง ได้ให้ความสำคัญและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อชมงานสถาปัตยกรรมโบราณ ที่นับว่าเป็นจุดเด่นของพื้นที่ตำบลบางม่วง อันได้แก่ วัดราชประคองธรรม หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดค้างคาว สถาปัตยกรรมความงามของโบสถ์และศาลาที่ออกแบบและตกแต่งใช้สีแดงสลับทองเป็นหลัก ทำให้ดูงดงาม วิจิตรตามแบบศิลปะไทย และตระการตาด้วยความงดงามขององค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรี และสิ่งหนึ่งที่ชวนให้นักท่องเที่ยวเวียนแวะมาที่นี่อย่างไม่ขาดสาย นั่นคือพระธาตุจำลองสามนคร ได้แก่ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุนครพนม และพระปฐมเจดีย์ วัดเสาธงหินหรือวัดสัก เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี และมีพระพุทธรูปที่สำคัญคือหลวงพ่อโต เป็นวัดที่มีความวิจิตรงดงามของช่อฟ้าและหลังคาห้าชั้น มีพระประธานในพระอุโบสถหลังเก่าที่หล่อด้วยเนื้อชินเงินหมดทั้งองค์ ที่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจศึกษางานด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะ หรืองานสถาปัตยกรรม ทั้งด้านโครงสร้าง อิฐก่อผนัง และชุกชีหรือฐานพระประธาน ก็ทำมาจากอิฐก้อนใหญ่ เหมือนกับอิฐที่ใช้สร้างวัดในสมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนผสมปูนที่ก่อสร้าง หรือปูนที่ใช้ฉาบนั้นก็คงใช้ส่วนผสมต่างๆ ตามแบบช่างในสมัยกรุงเก่าอยุธยา วัดอิน วัดนี้ภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัยที่ตกแต่งด้วยผ้าทิพย์และลายปูนปั้นที่สูงค่ายิ่งเป็นฝีมือช่างสมัยอยุธยาตอนปลายนอกจากนี้ยังมีร่องรอยการลงรักปิดทองประดับกระจกแสดงให้เห็นว่าเป็นการช่างชั้นสูงที่มีฝีมือเป็นเลิศคงความประณีตวิจิตรศิลป์ วัดพิกุลเงินวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองปางสมาธิองค์แรกของประเทศไทย ที่วัดพิกุลเงินยังคงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงบรรยากาศของชาวบางม่วงในการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายเพราะทุกวันศุกร์ชาวบางม่วงจะออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวของกันที่ตลาดนัดภายในวัด ตลาดนัดวัดพิกุลเงินจะเปิดขายของตั้งแต่ตีสี่ถึงสิบโมงเช้าเท่านั้นซึ่งการเปิดตลาดแต่เช้านับได้ว่าเป็นเสน่ห์ของตลาดนัดของชาวบางม่วงเป็นอย่างยิ่ง นอกจากการพัฒนาปรับปรุงชุมชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วเทศบาลตำบลบางม่วงยังมีพันธกิจที่ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่มีการเติบโตควบคู่กับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อรองรับการขยายตัวของชุมชนส่งเสริมคุณภาพชีวิตศักยภาพของชุมชนให้มีความเข้มแข็งมีส่วนร่วมในการเมืองและการปกครอง นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนพร้อมทั้งให้ความสำคัญกับการส่งเสริมระบบการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นตลอดจนการป้องกันยาเสพติดในชุมชนและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของชาวตำบลบางม่วง ด้วยวิสัยทัศน์กับนโยบายการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนึกถึงประโยชน์ของประชาชนและส่วนรวมเป็นหลักทำให้ที่นี่เป็นกลุ่มชุมชนที่มีความเข้มแข็งและสามัคคีด้วยการบริหารจัดการโครงสร้างของชุมชนอย่างมีระบบด้วยความยุติธรรมและความโปร่งใสของบุคลากรที่มากพร้อมด้วยศักยภาพหลายด้านตลอดจนช่องทางติดต่อร้องเรียนและขอความช่วยเหลือที่มีความรวดเร็วพร้อมให้บริการด้วยความใส่ใจห่วงใยดูแลดุจญาติมิตรจึงทำให้เทศบาลบางม่วงได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จต่างๆมากมายที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจและเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เต็มศักยภาพด้วยความสมเกียรติอย่างแท้จริง